ขอเดชะทศมบดีจักรีเจ้า วชิรเกล้าฉัตรนรินทร์ปิ่นไอศูรย์ เฉลิมพระชนมพรรษา วรากูล พิพัฒน์ภูลพรพิพิธสฤษดิ์ชัย บารมีพระยิ่งฟ้าที่สานุทิศ ราชกิจนโรดมสมสมัย พระมหากรุณาธิคุณ อดุลใน มิ่งขวัญไทยหลักล่ายิ่งฟ้าเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมบูรณ์สุนันทพงศักดิ์ ผู้ว่าการพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้าง การประปาส่วนภูมิภาค